<سؤال> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته قال <سؤال> عباده سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ฉันได้ยินท่านอซสลูมสลลัลฮลวอะลาวะซัลลัมได้พูดว่าอินน้าอวัลลามาคอลกอัลลอฮุอัลกอลัมสิ่งแรกที่อัลลอฮ์ทรงสร้างก่อนเพื่อนก็คือกอลัมกอลัมนี่ก็คือ,เ,อเป็นปากกาบันทึกแต่ปากกาที่อัลลอฮ์สร้างนั้นเนี่ยเราไม่บังอาจที่จะล่วงรู้ได้ว่าขนาดไหนเป็นยังไงแต่ให้รู้ว่าเป็นสิ่งจดบันทึก ฟากอละละหูอัลลอฮ์ก็สั่งกับปากกาอันนั้นอุกตุบเอาเจ้าบันทึกไปฟากอละแล้วปากกาอันั้นก็ถามอัลลอฮ์ว่ารับเบว่ามาดะอักตูบูโอ้ผู้อภิบาลของฉันจะให้ฉันบันทึกอะไรเล่านี่พี่น้องให้รู้ว่านี่คืออำนาจของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ต้องการทำอย่างนี้และ ลายุสอลูอัมมายัฟอลูอฮฮุมยุสอลูนสิ่งที่อัลลอฮ์ทำเนี่ยทุกคนไม่มีสิทธิ์ไปถามทำไมทำไมอัลลอฮ์ต้องทําอย่างนี้สั่งปากกาแล้วก็สั่งให้ปากกาบันทึกปากกาย้ยอนมาถามอัลลอฮ์จะบันทึกอะไรเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปถามวะฮุมยุสอลูนแต่พวกท่านทําอะไรไปอัลลอฮ์จะสอบสวนให้หมดนั่นแหละแต่ทำไมอะ่ะเพราะอัลลอฮ์ยุติธรรม ที่อัลลอฮ์ทำอะไรอ่ะไม่มีใครมีสิทธิ์ไปถามได้เพราะอัลลอฮ์ไม่ได้เอาของใครมาทําอินนัลลอฮฺอัลากุลิชมกอดีดอัลลอฮ์มีอานาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์ทรงทาตามพระประสงค์ของพระองค์อิลาอารอดาชัยอันอายากูลดารูกุลฟายากูลเมื่ออัลลอฮ์ประสงค์ใจ้สิ่งใดเป็นขึ้นมาสิ่งนั้นก็เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์แต่พวกท่านทําอะไรนั่นอัลลอฮ์จะสอบให้หมดเพราะทุกคนเนี่ยเอาขออัลลอฮ์มาทาทั้งนั้นแหละ เอาเอาผู้หญิงมาเป็นภรยาเรานั่นเบาอัลลอฮ์เอาผู้ชายมาเป็นสามีเรานั่นเบาอัลลอฮ์เอาทรัพย์มาปกครองนะั่นทรัพย์ของอัลลอฮ์ให้มาเอาลูกมาดูแลนั่นแลูกที่อัลลอฮ์ให้มาเพราะฉะนั้นสูเจ้าทําอะไรอัลลอฮ์จะสอบสวนให้หมดวันเกี่ยมาทรัพย์เนี่ยได้มายังไงแล้วชาจ่ายไปในทางไหนบริจาคหรือเปล่าโอสการหรือเปล่าอัลลอฮ์จะสอบไปหมดแหละอ้าวเป็นอันว่า เรื่องของอัลลอฮ์เราไม่มีหน้าที่จะไปสอบสวนแต่ว่าฟังอัลลอฮ์สั่งกับปากาว่าจงบันทึกปากาถามอัลลอฮ์ว่าว่ามาจาอักตูบูโอผู้อภิบาลของฉันจะให้ฉันบันทึกอะไรเล่าฝากก้อล่ะอัลลอฮ์ก็ประกาศสิทธว่าอุกตุมกาดีระกุลใช้เจ้าบันทึกกำหนดความเป็นไปของทุกสิ่งฮัตตาตะกูมัสาจนกระทั่นว่า โลกนี้ะเะอาสารเมื่อไหร่โ oh, หบันทึกหมดเลยงั้นเราเนี่ยจะอายุเท่าไรและจะมีชีวิตอยู่ยังไงเป็นยังไงจะดีจะชั่วจะเลวบันทึกหมดเลยจงกระท่านว่าความเป็นไปของโลกนี้ไก่เอวสารจะเป็นยังไงแล้ววาระสุดท้ายจจอวสารเมื่อไหร่เอชัก ชักมีเรื่องยุ่งใจไหมอ๋อทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์กำหนดหมดแล้วเหรออ้อวเมื่ออัลลอฮ์กำหนดหมดแล้วแล้วก็งั้นเราจะเป็นยังไงจะดีจะชั่วก็กำหนดหมดแล้วแล้วเราจะมีปัญหาอะไรล่ะเราจะมานั่งอะไรมันก็เป็นไปตามอัลลอฮ์กำหนดเนี่ยต้องลงที่ฉันไปทําดีก็อัลลอฮ์ให้ทำฉันไปทําชั่วก็อัลลอฮ์ให้ทําสิอ่าเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ขอได้โปรดเข้าใจให้ดีนะ การกำหนดการของอัล l l a so, ์นี่ให้รู้ด้วยว่า a l อ a h ลงอัลกุรอานอย่างนี้อัตตะกดีรูฟิลลูฮิลมัฟฟูดการที่อ a l l a ์ให้บันทึกเอาไว้ในลูฮ์มัฟฟูดนั้นว่าฮาดัตตะกดีรยุมกินุอายะตะกายรอกำหนดอันเนี้ยอ a l l a ์เปลี่ยนแปลงได้รู้ยังไงว่าอ a l l a ์เปลี่ยนแปลงได้กอละลอฮูต้าอาลาล l l a ์ได้กระเอาไว้ ในศรตุตรอออาย asan ิกาะยามหุลลาหุมายาชาอวยสบิตวอินดหูอุมุลกิตะล l l a ์จะลบลวมมาฟูที่บันทึกแล้วตามที่พระองค์ทรงประสงค์แล้วลล l a ์จะบันทึกให้ใหม่เพราะลวมมาฟูเป็นของพระองค์อ่าแล้วท่านเนศร์บอกว่าลายะรุดดุลกัลเดะอิลลัดูอา ลัทธมาฟูท,ที่อัลลอฮ์บันทึกไปแล้วนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงเว้นไวแต่การขอดุอาเท่านั้นดังนั้นอินคอยรนฝาคอยรนใครตั้งใจเอาดีขออย่างดีเขาจะไม่ได้ชั่วว่าอินชารอนฝาชารอนใครตั้งใจเอาชั่วคนนั้นจะไม่ได้ดีนี่แหละถ้าจะนั้นทุกสิ่งบันทึกหมดแต่ว่าตั้งใจขอให้ดีแม้แต่ลว่ธมาฟูบันทึกแล้วอัลลอฮ์ยังเปลี่ยนให้ อาดูดูประวัติของอิบนนอุมัดสิขอดุอากับอ um ัลลอฮ์อัลลอฮหุมมาอิงคุนตะกตับตานีชะกียันฟัมฮัดฟัมฮุนีโอ้อัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์บันทึกไว้แล้วว่าฉันเป็นคนชั่วเป็นคนเลวขอรอดลบให้ฉันเถอะวักตุบนีสายดะขอลอดบันทึกว่าให้ฉันเนี่ยได้เป็นคนดี อยู่ในความเมตตาของเขาสุบฮานะหัวตาลาไซนาวมันเองก็ขออย่างเงี้ยตอนที่มาเดินตะวากหน้าบาตุลละก็สำนึกว่าตัวเองเนะี่ยมีความผิดมาเยอะเมื่อก่อนเนี่ยนะวิงวอนบูชากับเจเวิขอกับเจเวิมาแล้วตอนที่นบีมาสอนว่าอาท่านทั้งหลาย อย่าไปขอกับวัตถุเลยวัตถุนั้นไม่ใช่เจ้าหรอกเจ้าของเจ้าก็คือผู้ที่สร้างเจ้าผู้ให้ชีวิตเจ้าผู้ใดไม่ได้สร้างเจ้าคนนั้นไม่ใช่เจ้าของเจ้าใส่นาวมัดสังไม่ออกเพราะดื่มดำมวิงวอนขอกับวัตถุมาตลอดเวลานี่คิดพยายามจะฆ่ามุมัดให้ได้บังเอิญฆ่าไม่ได้พอวันที่ใส่นาวมัดเข้าใจศาสนาัล้ว ใส่นามัสกาสำนึกผิดมาตว่าบรตุลอขอดุอาวและก็ร้องไห้ด้วยอัลลอฮุมัอิงกุนตะกะตับตาอะไรอย่าชักวัตันเอาซ้ำบันฟัมฮูฮูโอ้อัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์บันทึกไว้แล้วโดยรวมมาฟูดว่าฉันเป็นคนชั่วฉันเป็นคนเลวขออัลลอฮ์ลบไปเด้เถอะวายานุสาดตันมะมฟิรอขออัลลอฮ์บันทึกให้ฉันใหม่เถอะว่าฉันเป็นคนดีของพระองค์ได้รับการพยโทษจากพระองค์นั่นไงอ่าพุะรันดานบีบอกว่า ลายารุ่ดูลก็เราอิละดูอาวัลล้ฮฺมาพูดที่บันทึกแล้วจะไม่เปลี่ยนแปลงเว้นไม่แต่การขอดูอาเมื่อเป็นเช่นนี้พี่น้องฟังให้ดีกําหนดทั้งหมดอัลลอฮ์กำหนดไปเรียบร้อยแล้วแต่อัลลอฮ์จะกําหนดชีวิตเราเป็นยังไงจะดีหรือไม่ดีจะจนหรือจะรวยเราไม่รู้แต่นั่นเป็นงานของอัลลอฮ์งานของเราก็คือพยายามตั้งหน้าขอดุอาขอรู้กี ขอให้ได้รับความดีขอให้รับการพยโทษตั้งใจขอให้ดีแม้จะล่วงมาฟูดบันทึกแล้วอัลลอฮ์ก็จะเปลี่ยนแปลงให้บรรดาซาบะเวลาเขาขอฤกษกีน่ะเขาขอก่นะขขอ,อัลลอฮุมมาอิงกาณนฤกกีฟิสซามาอิฟาซินหูโออัลลอฮ์ถ้าฤกษกีของฉันเนี่ยอยู่ในฟากฟ้าก็ขออัลลอฮ์ให้ลงมาเถอะวอิงกาณาฟิลอาร์ดีฟะคาริชถ้าอยู่ในดินก็ขออัลลอฮ์ให้ออกมา วอิงการใิลบ่าหริอฝัตุเลหูถ้าอยู่ในน้ำก็ขอให้ขึ้นมาเถอะว่าอิงการดาบาไอดังฝักริบทาฤกษกีฉันอยู่ไกลก็ขอเข้ามาใกล้ว่าอิงการในกอรีบางมฝัสิท้าอยู่ใกล้แล้วก็ขอฉันได้ง่ายๆเถอะว่าอิงการนกอรีลังมฝักสิทธะฤกษ์กีฉันบันทึกไว้แล้วว่ามีน้อยขอรับเพิ่มให้มากเถอะว่าอิงการในกสีรองมฟาวินถ้ามีมากแล้วก็ขอฉันได้ง่ายๆเถอะ ว่าบารลกีฟีฮิวรสุกนีและอัลลอฮ์ให้มาเนี่ยขอให้มันยิ่งงอกเงยมันยิ่งเฟื่อมภูนนี่สามบัติกขขอดูอาเขาขอริสก,กีกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นอ้าวก็รู้เลยว่าเรื่องกําหนดต่างๆอัลลอฮ์บันทึกไปเรียบร้อยแล้วเป็นอันว่าการงานอัลลอฮ์นั่นทานั่นมีเป็นไม่เรียบร้อยแล้วเป็นไปตามแปลงของอัลลอฮ์แต่ว่าลวมมาฟูตจะไม่เปลี่ยนแปลงเว้นไว้แต่ดูอาเพราะฉะนั้นชีวิตของเรา เรามีสิทธิ์ขอดุอาอได้เต็มที่แต่ว่าเราไม่มีสิทธิ์ขอดุอาวอวะขอล l l a AH ์อย่าให้เกิดเกียรมัดวันศุกร์แล้วไปเกิดวันอื่นนั่นเราไม่มีสิทธิ์แต่ว่าในชีวิตเราเรามีสิทธิ์ขอลลอ a ์ให้ฉันได้เป็นคนดีขอล l อ a ์ให้ฉันได้รับการอภัยโทษขอฉันได้เข้าวสวรรค์ครับพระองค์ชีวิตของเราชีวิตของพี่น้องเราชีวิตของครอบครัวเราและมุสลิมมุมินขอดุอาอให้กับพี่น้องมุมินเดียกัน ขอให้ได้ทั้งมีชีวิตอยู่และทั้งตายไปแล้วแต่ถ้ามุมินงั้นมุมินเนี่ยหนึ่งขอดยอายตัวเองสองขอดยอายกับพี่น้องมุมินเดียกันโดยเฉพาะพ่อ,พอแม่นี่จําเป็นมากขอร้อยยกโทษฉันยกโทษบิดามารดาของฉันขอได้ให้ตัวเราแล้วก็ให้หมุมินเดียกันทั้งหมดทั้งมีชีวิตอยู่และตายไปแล้วแต่ถ้ามุมิน หรือมุสลิมคนเดียวกันนี่แหละมุสลิมกับมุมินจะขอดูอาให้กับกาเฟตให้กับศาสนิกอื่นแล้วมีสิทธิ์เพียงให้ศีลให้พรบนหน้าดุนยานขอให้จเจริญรุ่งเรืองได้ลาบยศให้อย่างมั่งมีที่ขอไปเถอะมีสิทธิ์ขอได้เต็มที่แต่ว่าขออัลลอยกโทษไม่ได้เพราะอัลลอฮ์ลงคุรานว่ามาการลินนบิวัลลีนอามะนุอิยัสตูฟิรุลมุชริกีนววลกานุลิคุรบะ ทั้งนบีทั้งมุหมินทั้งหลายไม่มีสิทธิ์ที่จะขอ doa ลอยกอยกโทษเอกคนมุชริกคนกาเฟตแม้แต่จะเป็นทายาทที่ใกล้ชิดก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น้ามุสลิมจะขอดูอาให้กับผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมมีสิทธิ์เพียงให้ศีลให้พรให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญหนุ่งเรืองมัง่งมีสีสุขบนโลกนี้ขอไปแต่ขอลอยยกโทษไม่ได้เพราอาครัตอลัลลอฮฺบิประตู